ทุกคน เลขบัญชีอยู่ด้านบนธนาคารกสิกรไทยใส่โลโก้ธนาคารไม่ได้นะคะ บัญชียอดเข้า500กล่องปุ๊บปิดทันทีค่ะ ใครโอนแล้วนะคะใครโอนแล้วให้พิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมาด้วยค่ะใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมาด้วยนะคะ แจกให้หน้าไลฟ์500 บาทค่ะเอ้ย5,000 บาทค่ะ แจกให้หน้าไลฟ์5,000 บาทค่ะ ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาด้วยนะคะแจกให้หน้าไลฟ์5,000 บาทโอนสดให้หน้าไลฟ์สดเลย โอนสดให้หน้าไลฟ์สดเลย ใครรับพิมพ์ CF นะคะ ใครรับพิมพ์ CF 399 บาท ใครรับพิมพ์ CF นะคะ399 บาทจัดส่งฟรีกล่องสุ่ม ได้เหรียญปู่ไปได้ธูปไป10 ชิ้นสุ่มแจกสร้อยคอทองคำ น้ำหนัก2 สลึง8 เส้นนะคะ4 บาทนะที่ถืออยู่ในมือ8 เส้นสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง4 เส้น เงิน500 บาท100 กล่องปิดรับที่500 กล่องเท่านั้น รับแค่500 กล่องเท่านั้นราคา399 บาทจัดส่งฟรี เซตนี้ราคาปกติ658 บาทวันนี้ให้ในราคา399 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ใครรับพิมพ์รับแล้วทักไลน์ที่1ปักหมุด ใครรับพิมพ์รับแล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดเลขบัญชีอยู่ด้านบนใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาเลขบัญชีอยู่ด้านบนธนาคารกสิกรไทยธนาคารกสิกรไทยนะคะเลขบัญชี 0671874153 บัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88บัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88ค่ะ CF แล้วทักไลน์ได้เลย CF แล้วทักไลน์ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดมาที่แป๊บนึงค่ะ ตอน ทุกคน ใครที่โอนแล้วพิมพ์โอนแล้วมาด้วยค่ะ จะสุ่มแจก 5,000 บาทหน้าไลฟ์โอนให้เลยนะคะ 5,000 บาทหน้าไลฟ์ จะสุ่มแจก 5,000 บาทหน้าไลฟ์โอนให้เลยใครรับพิมพ์รับขึ้นมา ใครรับพิมพ์รับขึ้นมา งวดนี้ใส่สีแดงนะคะงวดนี้สีแดง นะคะ เลขมงคล จะบอกว่า ใครโอนแล้วอ่ะพิมพ์คำว่าโอนแล้ว slash ชื่อ ใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้ว slash ชื่อ ใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้ว slash ชื่อ ยอดมีเข้ามา170กล่องแล้วค่ะ ยอดมีเข้ามา170